สวัสดีครับนาทุกท่านครับวันนี้นะครับ น้าเยสนะครับก็มา ตกปลากันแถวบริเวณสนามกอล์ฟกรุงกวีนะครับบริเวณคลองสี่ธัญบุรีนะครับ ถ้ามามาจากทาง รังสิตนะครับรังสิตมุ่งหน้ามานครนายกนะครับก็พิกัดก็จะอยู่ตรงแถวแถวก่อนถึงทางด่วนมอเตอร์เวย์นะครับหรือว่าตรงวัดมูลจินดารามนะครับ ตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าสนามกอล์ฟกรุงกวีนะครับตรงนี้ด้านด้านนี้จะเป็นสนามสนามกอล์ฟนะครับ ซึ่งหมายหมายตรงนี้เป็นเป็นหมายที่ที่ดังมากๆนะครับเกี่ยวเรื่องอ่าการตกปลานิลนะครับปลานิลปลาตะเพียนพื้นที่ตรงนี้คือ ช่วงที่ปลามันเข้าเนี่ยปลานิลเข้าเนี่ยคือจะเข้ากันเยอะมากแล้วก็ถ้าปกติถ้าปลาเข้าเยอะๆเนี่ยพื้นที่ทั้งหมดอะตลอดแนวเนี้ยนะครับตลอดแนวนะครับจะไม่ค่อยมีพื้นที่ว่างเลยนะฮะ เดี๋ยวยังไงวันนี้เดี๋ยวเรามาติดตามผลงานของน้าเยสกันนะครับว่าเราจะมีผลงานกันเท่าไหร่และวันนี้น้าเยสมาก็มาเหมือนเดิมครับมาพร้อมกับเหยื่อตกปลายืนเย่อไทยแลนด์นะครับศูนย์หนึ่งอยู่นะครับตอนนี้ศูนย์หนึ่งยืนเย่อไทยแลนด์นะครับเดี๋ยวน้าเยสเอาตัวอย่างให้ดูนะครับ เดี๋ยวน้าเยสขอตัวเช็คเบ็ดก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาชมผลงานกันต่อนะครับผม นะครับแต้มแรกครับ เป็นปลาตะเพียนนะ ปลาตะเพียนครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะครับ นะมาอีกหนึ่งแต้มครับปลานิลนะฮะ ไซส์ทอดกรอบเลยนะครับนะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับผม แต้มนี้จะเป็นปลาตะเพียนนะครับนะ คือมันกินตั้งนานแล้วทีนี้เราจะไม่ได้สนใจมันสักเท่าไหร่นะครับพอเข้า พอมาเข้ามาดูเป็นปลาตะเพียนครับนะเดี๋ยว มาติดตามกันต่อนะครับ หลังมาอีกหนึ่งแต้มนะครับติดกันเลยนะครับปลาตะเพียนสงสัยสงสัยฝูงปลาตะเพียนมันจะเข้านะครับมันจะก็แปลกใจเหมือนกันว่า มันมันกินถี่เหลือเกินเมื่อกี้เพิ่งลงเบ็ดไปได้ประมาณสัก ห้าถึงสิบนาทีประมาณสิบนาทีนะครับตอนนี้ก็เอาขึ้นมาประมาณห้าแต้มแล้วนะครับ พิกัดนะครับหน้าสนามกอล์ฟกรุงกวีเด้อพี่น้องเด้อ ตะเพียนไซส์สวยอีกหนึ่งแต้มครับนะอันนี้ตัวใหญ่มากนะครับ สนามกอล์ฟกรุงกวีเหยื่อตกปลายืนเย่อไทยแลนด์ แห้วครับนะเมื่อกี้แห้วครับมันดึงอยู่สักพักหนึ่งแล้วล่ะครับทีนี้มันไม่ติดเดี๋ยว ต้องมาปรับแก้กันต่อไปนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรปลาถึงหลุดถึงวัดไม่ติดนะครับเดี๋ยวเรามาหาวิธีการแก้ไขกันต่อนะครับ นะครับนะอย่างตอนนี้นะครับก็ลงเบ็ดได้ประมาณสักสิบห้านาทีนะครับเอาขึ้นมาได้ประมาณสี่แต้มแล้วก็หลุดไปอีกประมาณสามถึงสี่แต้มเช่นกันนะครับลงเบ็ดสิบห้านาที ครับ ปัญหาที่ยังวัดไม่ติดนะครับ ยังวัดไม่ติดก็คือเมื่อกี้ผมได้ได้ลองดูที่ตัวเบ็ดนะฮะตะขอเบ็ดซึ่งการเกี่ยวเกี่ยวเม็ดโฟมเมื่อกี้เนี่ยผมจะเกี่ยวเกี่ยวไว้ตรงระดับกลางๆไม่ลึกมากอย่างตัวตัวที่ไหนติด ติดเบ็ดขึ้นมาเนี่ยผมสังเกตดูว่าคือเม็ดโฟมเนี่ยมันจะขึ้นมามาอยู่บนสุดถ้าตัวไหนเม็ดโฟมยังอยู่กลางๆเนี่ยคือจะทำให้เบ็ดเข้าปากปลาได้ไม่เต็มที่แล้วก็อีกเคสหนึ่งนะครับผมสังเกตดูนะครับ บริเวณปากปลาเนี่ยมีรอยฉีกขาดเป็นรอยยาวมาก ซึ่งอาจจะเป็นผลตรงที่ว่าคือตัวเบ็ดมันคมเกินไปแล้วเราวัดแรงเกินไปนะครับเดี๋ยวตอนนี้เรามาปรับแก้กันดูนะครับว่า จะเพิ่มประสิทธิภาพในการเอาปลาขึ้นมาได้มากน้อยเพียงใดเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากผลงานด้วยนะครับ กับเหยื่อตกปลายืดเย่อไทยแลนด์นะครับผสมน้ำใช้ได้เลยไม่ต้อง หาส่วนผสมอะไรให้วุ่นวายแล้วนะครับแกะซองผสมน้ำ หมดได้เลยนะครับ ถุงละห้าสิบบาทมีจำหน่ายตามร้านค้าทั่วไปเดี๋ยวนายเยสจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามีจำหน่ายที่ไหนบ้างนะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาติดตามผลงานกันต่อนะครับ นะครับนะ ปลานิลมามาอีกแล้วนะครับปลานิลไซส์สวยๆนะครับอย่างที่บอกนะครับหลังจากที่น้าเยสปรับแก้เทคนิคการเกี่ยวเบ็ดเกี่ยวเม็ดโฟมลงไปเนี่ย ทำให้ประสิทธิภาพในการได้ปลามากขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะครับผม นะเมื่อกี้นั่งเพลินๆนะครับปลานิลมาอีกหนึ่งแต้มแล้วนะครับ จะไปอีกหนึ่งนะครับบอกแล้ว นี่นะครับนะนะ เดี๋ยวจะบอกปัญหานะครับ ทำไมถึงวัดปลาไม่ติดถ้าเราเกี่ยวเม็ดโฟมอยู่ประมาณเนี้ยนะฮะเห็นไหม ถ้าเราเกี่ยวเม็ดโฟมประมาณเนี้ย คือการวัดปลาเนี่ยมันจะไม่ค่อยติดนะฮะ แต่ถ้าเราขยับขึ้นมานะครับ คือเกี่ยวเม็ดโฟมไว้ประมาณนี้นะครับ จะทำให้ปลาติดง่ายขึ้นนะครับลองเอาไปปรับเปลี่ยนการใช้ วิธีการตกดูนะครับ รับรองยังไงได้ตัวแน่ครับ ปลาตะเพียนไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับตัวนี้นะครับไซส์สวยมากนะครับผม เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะครับ ไอ้หน้าปลาตะเพียนอีกหนึ่งครับ ครับนะนะนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะครับ ซึ่งตั้งแต่ช่วงเที่ยงถึงบ่ายมาเนี่ยปลาก็ยังกินห่างๆนะครับโดยหลักๆแล้วก็จะเป็นปลานิลปลาตะเพียนนะครับเอ่อไซส์ก็จะอยู่ประมาณสามนิ้วถึงสี่นิ้วนะครับไซส์ประมาณนี้นะครับใหญ่สุดก็จะเป็นขนาดฝ่ามือนะครับขนาดฝ่ามือ เอ่อน้ำก็กำลังลงเรื่อยๆนะตอนนี้นะ ไม่แน่ใจว่าอีก สองสาม วันหรืออีกสัปดาห์หนึ่งเนี่ย มันจะตกกันได้อยู่อีกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวยังไงก็รอชมผลงานกันต่อครับเหลือเวลาอีก สองสาม ชั่วโมงนะครับ ในการถ่ายทำคลิปชุดนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยครับผม วันนี้ระหว่างที่นายกกำลังตกปลาอยู่นะครับ ก็มี เอฟ ซี หรือว่านานาที่อยากจะลองใช้เหยื่อของยืนเยอร์นะครับ จากแบรนด์ยืนเยอร์ของนายเยสนะครับ วันนี้อ่ามีนานาจากปากเกร็ดนะครับ เดินทางมาถึงรังสิตเลย สวัสดีครับนะสวัสดีครับ อันนี้น้าอะไรนะครับ
แบงค์ครับ
น้าแบงค์น้าแบงค์นะครับ มาเดินทางมาไกลนะครับ
จากปากเกร็ดครับ
มาที่จะมาหาเหยื่อยืนเยอร์โดยเฉพาะเลยนะฮะ ครับเหยื่อตัวนี้นะครับเป็นเหยื่อยืนเยอร์ไทยแลนด์นะครับถุงละห้าสิบบาทนะครับหนึ่งกิโลกรัม ฝากติดตามผลงานของน้องนาแบงค์ด้วยนะครับ แล้วก็ผลงานของนาเยสนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เนี่ยครับนะ ปลาตะเพียนตั้งแต่ช่วงบ่ายมานี้นะครับ ตั้งแต่ช่วงบ่ายมาค่อนข้างจะเงียบนะครับ แต่ก็ยังพอมีตัวขึ้นมาห่างๆให้เราได้ได้ชมแล้วก็ได้ผลงานกันอยู่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่เราจะต้องปิดทริปกลับกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันต่ออีกสักแป๊บหนึ่งนะฮะ ไป มาอีกหนึ่งแต้มนะครับนะปลานิลสวยๆครับตัวนี้นะฮะหมุนติ้วเลยนะฮะ ไซส์นี้ก็ประมาณสามนิ้วสี่นิ้วนะครับกำลังกินนะครับตัวนี้ไซส์สวยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาชมผลงานกันต่อครับนี่ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับไป เอาละครับนานาครับ ตั้งแต่เรามาตกกันตอน เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะจบทริปกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นะเยสด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมผลงานปลารวมกันเลยดีกว่าครับผมไป เอาละครับนานานะครับ ตอนนี้เราก็กลับกันแล้วนะครับ ไปเราไปชมปลารวมกันนะครับ วันนี้ จะมีผลงานกันเท่าไหร่ก็มันก็ได้ไม่เยอะเท่าที่ควรนะครับ แต่ ผมถือว่า อ่าได้ขนาดนี้ผมก็โอเคนะครับ พอใจในระดับหนึ่ง เนื่องจากน้ำก็ลงเยอะนะครับ สภาพน้ำก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ งานปลารวมวันนี้นะครับ มันก็พอ พอไม่เหงาครับนะ พอได้กลับบ้านอยู่ครับ พอได้ทำกับข้าวกินกันเย็นนี้นะฮะ กับเหยื่อตกปลายืนเยอร์ไทยแลนด์นะครับ นะครับถุงละห้าสิบบาทนะครับ ฝากกันด้วยนะครับ อ่าสุดท้ายนี้นะครับมีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับนานาทุกท่านนะครับที่รับชมอยู่ก็คือ เหยื่อทุกยี่ห้อทุกแบรนด์นะครับมันมีดีอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ คือนานาสามารถใช้ได้ทุกแบรนด์นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ของยืนเย่ออย่างเดียวนะครับ เราไปปรับใช้ตามแต่ตามสภาพแต่ละหมายนั้นๆนะครับ ขอแค่มีตัวปลามันกินหมดนะครับ เรื่องอุปกรณ์ก็สำคัญนะครับในการใช้ตกปลานะฮะ คืออันนี้ก็เป็นเป็นความเข้าใจของของผมส่วนตัวนะครับผมไม่ได้เจาะจงว่าว่าใครหรืออะไรยังไงนะครับ เราเราต้องพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงตามแต่ละหมายนะครับพวกอุปกรณ์นะครับ อ่า เราจะตกปลานิลอาจจะใช้เบ็ดเบอร์ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยมันก็ไม่ใช่อ่ะนะ อ่าปลาปลาคลองเนี่ยมันก็จะมีไซส์ไม่เกินโลสองโลประมาณเนี่ยเราก็ใช้เบ็ดให้มันเหมาะสมกับสภาพนั้นๆนะครับ ลองดูอ่าการเกี่ยวเม็ดโฟมมีส่วนนะครับ เม็ดโฟมนี่ก็มีส่วนบางหมายก็ไม่กินเม็ดโฟมนะกินอ่าตะขอเปล่านะครับ ลองลองไปปรับใช้กันดูนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้กับน้าเยสด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม วันนี้เราต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ งานยืนเย่อไทยแลนด์นะครับ ของรังสิตครับไม่แห้วครับวันนี้ผลงาน สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
Sliding up your car 아무리 날 좋아라도 내려줘.